ALTIS Remap นะฮะ เพื่อการใช้งานและให้ประหยัดขึ้นนะครับ จุดประสงค์หลักคือให้ประหยัดและการใช้งานที่ดีขี่ไม่อืดนะครับ โอ้โหไปดีเว้ย แม่งเสียงเครื่องมันคำรามแบบ เอาประหยัดแก๊สด้วยนะฮะ อันนี้จูนใช้งานนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ คันนี้มาจากปราจีนบุรีนะฮะเอ้ย8 ริ้วนะฮะไม่ปราจีนนะฮะ นะครับมา1 ชั่วโมงกว่าๆคันนี้จูนทั้งแก๊สจูนทั้งกล่องเครื่องนะครับ จูนกล่องเครื่องเพื่ออะไรเพื่อที่ให้ได้ค่าที่เบสที่ดีที่สุดก่อน แล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยจูนแก๊ส ค่าเบสก็คือค่าพื้นฐานนะครับ เราปรับไปเพื่อให้ได้ค่าพื้นฐานที่ดี แล้วหลังจากนั้น กล่องแก๊สมันก็จะตามกล่องเครื่องไปอีกทีหนึ่งนะครับถ้าคำสั่งกล่องเครื่องดีกล่องแก๊สก็จะตามไปในทิศทางที่ดีนะฮะ อันนี้เป็นแก๊สของ Energy Reform นะครับ ยี่ห้อดังซึ่งใช้งานดีมากมาตรฐานนะครับ ยี่ห้อนี้ผมชอบนะ ผมว่า มันใช้งานง่ายๆดีโปรแกรมดูง่ายๆแต่ใช้งานจริงดีนะครับ โปรแกรม แบบ basic basic แต่ดีนะฮะใช้งานจริงถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ Energy Reform นะครับ เหมาะกับรถ ใช้แก๊สนะครับ โอ้ยเบาเบากดมากดมากดมา แตะไม่ได้แตะมาแตะมา เป็น ALTIS 1,800นะครับ ลื่นๆเลยกดลื่นๆเลย ไม่เดินดีจัง รอบนี้แบบเสียงคำราม วิ่งสนุกเลยอะงานเนี้ย โหลื่นมาก สบายสบายเลยนะฮะขับนี้ประหยัดแก๊สแน่นอนนะฮะขับดีด้วยรุ่นนี้ขับ รถเดิมก็ขับดีอยู่แล้วนะรุ่นเนี้ยต้องบอกว่าขับดีอยู่แล้วนะฮะเป็นรถที่ขับดีนะฮะ พอจูนกล่องปรับแก๊สดีๆดีเข้าไปอีกนะฮะ ลื่นเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับ สเต็ปนี้บอกได้เลยว่าถูกใจแน่นอนฮะเกียร์ออโต้ผมว่ามันขี่ใช้งานดีนะรุ่นนี้นะ ส่วนตัวผมชอบนะรุ่นนี้มัน คือ ว่ามันใช้งานแบบว่า ลื่นดีไม่ขับไม่เหนื่อยด้วยพวงมาลัยเบา นะฮะ ดีไซน์การนั่งเบาะเบิดมันแบบ นั่งสบายนะ แวดดีจังเลยเนี่ยกดแวดกดแวดเลยอ่ะ โอ้โหแตะหน่อยหนึ่งวืดเลย เสียงลมข้างหลังดังมากเพราะว่าเราเปิดกระจกหลัง นะครับลมมันดูดเข้ามานะ อ่ะจบนะครับ ALTIS นะครับคันนี้จบง่ายหน่อยเพราะว่าเหมือนกับ มันลงล็อกง่ายนะครับวันก่อนมาไม่มีไฟจูนเลยจูนแก๊สให้ไปก่อนเลย บอกเอาไปวิ่งก่อน เอาไปวิ่งก่อน เสร็จปุ๊บวันนี้มาได้ไฟจูนใส่ปุ๊บ เขียนใบไฟเดียว match กับแก๊สที่จูนไว้รอบที่แล้วเลยนะฮะลงตัวกันเป็นลงบล็อกเป๊ะเลยนะฮะก็จบไปนะครับALTIS นะครับปีประมาณ 2018-19 นะตัวนี้ ไม่รู้เรียกโฉมอะไรนะมันเยอะแยะไปหมดนะฮะ ใครสนใจนะครับ ติดแก๊สเบนซินนะฮะเราไม่ได้รับติดแก๊สนะเรารับปรับแต่งนะฮะปรับแต่งเพื่อที่จะให้ประหยัดแก๊ส นะครับแล้วก็ให้ อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ มีรถก็ มีรถในบ้านนะฮะ บางทีรถเก่าๆนะครับ ขายไม่มีราคานะขาดทุนย่อยยับนะฮะ บางทีเอามาปรับแต่งกันเนี่ยนะครับ ได้ใช้กันยาวๆนะฮะดีกว่าไปขายเสียดายรถนะฮะ ไปผ่อนรถใหม่ก็เดือนหนึ่ง 8,000 10,000 เป็นหนี้เป็นสินอีก 5-6 ปีนะฮะ ยุคนี้เศรษฐกิจนี้สู้เราเอารถเก่าเรามาปัดฝุ่นปรับแต่งให้มันเป็นรถที่ แรงขึ้นแบบ ขี่ดีขึ้นดีกว่านะครับ ใช้งบหลักพันก็ คุ้มค่านะฮะ อันนี้ Toyota ALTIS วิ่งดีเลย <coughs> วิ่งดีมากนะครับ วิ่งดีใช้ได้เลย ร้านเราอยู่ตรงเทคโนธานีคลอง 5เดี๋ยวให้ดูแผนที่เดี๋ยวผมไปเลี้ยวตรงนู้นดีกว่า ดูนะครับตรงนี้เทคโนธานีคลอง 5ตอนนี้ หัวรถเราหันไปลงไปทางนู้น ลงไปทางทิศนู้นนะฮะอันนี้เทคโนจะอยู่ซ้าย เดี๋ยวให้ดูนะเทคโนจะอยู่ซ้ายคือร้านเรามันอยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งขวา เนี่ยแต่ก่อนถึงเทคโนเนี่ยร้านเราจะมองเห็นเข้าไปนู้นนะฮะอยู่ฝั่งนู้นแต่อันนี้เทคโนอยู่ซ้ายเนี่ยตอนนี้ถ้าหัวรถอยู่งี้เทคโนอยู่ซ้าย เสร็จปุ๊บพอเลยเทคโนหน่อยจะมีสะพานขึ้นสะพานหน้าวัดนะครับ สะพานหน้าวัดอยู่ขวาเลยเทคโนประมาณ200 เมตรเห็นจะได้200 เมตรนะครับเลยเทคโนนะครับเลี้ยวขึ้นสะพาน เลี้ยวขึ้นสะพานเสร็จปุ๊บลงสะพาน เลี้ยวขวา ลงสะพานเลี้ยวขวา 400 เมตรร้านอยู่ซ้ายนะครับเนี่ยสะพานวัดแสวงนะฮะ ถ้าตรงเข้าไปก็เข้าวัดไปเลยนะแต่เลี้ยวขวาก็ไปร้านเรานะ จากตรงหัวเลี้ยวมาเมื่อกี้ 400 เมตรนะครับร้านจะอยู่ซ้ายนะครับ มาไม่ไกลนะครับ มาไม่ไกลนะครับก็มาได้หลายทางมากมอเตอร์เวย์เนี่ยมาสะดวกวังน้องวังน้อยมาได้หมดนะฮะ อ่ะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขอรับสายลูกค้าหน่อยนะลูกค้าโทรมา2 คน 3 คนแล้ว โล